3ตัวแล้วเฮ้ย ไอสัตว์จะร้องเลยเหรอ <laughs> โอ้ย5ตัวแล้วจ้ามันเจ็บจุงเบย <laughs> สงสัยแผลนี้จะนานหน่อยนะเฮ้ย เอามือสั่นแล้วมือสั่นแล้วจับเมาส์ไม่ถูกไอ้สัตว์ <laughs> เอ้าหือช็อตนี้อ้วกเป็นเลือด แม่จ๋าหนูอยากปิดคอมแล้ว <laughs> โอ้โห ปากสั่นพับพับพับเลยสัตว์เอ้ย เจ็บสิมึง ไอสัตว์แพ้แบบงงๆคิดดูให้ดีนะจะเสี่ยงเหรอ จัดไป2ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันเปิดงานมันเปิดงาน <laughs> หน้าสะบัดเลยสัตว์เอ้ย เอ้าไปดิเฮ้ยจะรอเฮียอะไรกันล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนรกบาแหลกแตกแล้วเฮ้ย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  สวรรค์ดูป้อมหน่อยแตกแล้วเว้ย <laughs> สวรรค์ที่ไหนเขามาสู้นรกชนะไม่มีหรอกมีแต่นรกชนะเว้ย อ่ะเหวอเหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยไอสัตว์ <laughs>
แบอิ่มแล้วนะ
อ้าวพี่คองกูไม่ได้ไปปีนตึกเลยเสือกตายซะก่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวรรค์สวรรค์บาแหลกบาแหลกเว้ยบาแหลกเว้ย ป้อมฝ่ายนรกแตกแล้วจ้า อ่ะยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลยนรกสวรรค์ชนะแล้วเว้ย โอ้ยเล่นงี้กลับไปเล่นคุกกี้รันไหม โอ้ยพอแล้วครับพี่เจ็บไปหมดแล้วครับ อ่ะไอสัตว์ทีอย่างเงี้ยแหละเงียบกริบเลยใบแดกแล้วมึงอะฮะ เฮ้ยนี่แค่เบาๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอสัตว์ ไอสัตว์รอกูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้อห้าวผิดคนแล้วไอ้น้อง อื้อหือเต็มเต็ม โอ้โหหัวนอนเลยมึง อ่ะรอเฮียอะไรกันเล่นเกมดิครับ เฮ้ยบ้านช่องมาดูมั่งโดนตีเลย อื้อหือเลือดติดเมาส์เลยสัตว์เอ้ย คุณพระนี่ชนะแล้วเหรอเนี่ย